สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง มูลเหตุที่ทำให้เจ้าอนุวงศ์ก่อกบฏ ไปฟังกันเลยค่ะ ประวัติเจ้าอนุวงศ์นั้นพื้นเพเจ้าอนุวงศ์หรือเจ้าอนุพระมหากษัตริย์ราชอาณาจักรล้านช้างเวียงจันทน์ ลำดับที่ห้าหรือองค์สุดท้าย ปกครองลาวพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ได้รับการยกย่องเป็นพระมหาวีรกษัตริย์และมหาราชของลาวในฐานะผู้พยายามกอบกู้เอกราชจากประเทศราชสยาม ซึ่งนักประวัติศาสตร์ลาวและไทยนิยมออกพระนามว่าพระชัยเศรษฐาธิราชที่สามหรือพระชัยเชษฐาธิราชที่สาม บางกลุ่มตรวจสอบพระนามตามจารึกโดยละเอียดพบว่าทรงเป็นพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชที่ห้า เนื่องจากสมเด็จพระเจ้าสิริบุญสารพระบิดา และพระเจ้าอินทวงศ์พระราชเชษฐา ได้ออกพระนามว่าพระชัยเชษฐาธิราชเช่นกัน ซึ่งมูลเหตุสงครามจากเอกสารปฐมภูมิพื้นบ้านเวียงจันทน์และอีสาน ได้ปรากฏมูลเหตุของสงครามไว้ดังนี้ หนึ่ง เจ้าพระยานครราชสีมามีพฤติกรรมยุแยงเจ้านายลาวให้วิวาทกันเป็นนิจ เช่น ยุเจ้าเมืองขุนขันและน้องชายแย่งเมืองกัน ยุเจ้าเมืองหัวสาเกียนงง เข้ายึดและเผาจำปาสัก ใช้อำนาจเหนือเจ้าเมืองกาฬสินธุ์ให้ ลักเล่ค่าอุปทานพระธาตุพนม ติดสินบนพญามหาอำมาตย์ให้ตนพ้นคดีจนได้เป็นเจ้าเมือง และได้ปกครองด่านเมืองโขง เพื่อต่อต้านอิทธิพล เวียดนามเป็นต้น สอง การยุยงเจ้าภูเกียนงงหรือภูเขียนงง ให้นำกำลังข้าราชในลาวใต้เข้าเผาจำปาสัก จนร้อนถึงเจ้าอนุวงศ์เสด็จปราบกบฏด้วยพระองค์เอง พระมหากษัตริย์จำปาสัก องค์ก่อนซึ่งเป็นญาติกษัตริย์เวียงจันทน์ถูกเจ้านครราชสีมา บริภาคว่าหวาดกลัวข้าศึก
อาจเป็นแรงผลักดันให้เวียงจันทน์ต้องหาทางจัดการนครราชสีมา
สาม เจ้านครราชสีมายุน้องชายพญาไกรภักดีหรือพญาไกรสรคำแดง เจ้าเมืองภูขันหรือขุนขัน ให้สู้กับพี่ชายเพื่อชิงตำแหน่ง เจ้าเมืองและเผาขุนขัน ทำให้เจ้าเมืองขุนขันไม่พอใจและเข้าเป็นกำลังพลสำคัญของเวียงจันทน์ สี่ สยามพอใจผลงานการตีค่าลักเล่หัวเมืองลาวของเจ้านครราชสีมา แต่ลาวไม่พอใจเนื่องจากเล่ส่วนมากเคยขึ้นกับเวียงจันทน์ ห้า เจ้าพระยานครราชสีมาบริภาคสมเด็จเจ้าราชบุตรหรือโย กษัตริย์จำปาสักพระราชโอรสของเจ้าอนุวงศ์พร้อมไม่ฟังคำทัดทานห้ามตีขานในลาว ซึ่งอุบลระบุว่าเหตุการณ์นั้นสร้างความไม่พอพระทัยต่อ สมเด็จเจ้าราชบุตรหรือโย อย่างมาก จนเสด็จไปฟ้องพระราชบิดาที่นครหลวงเวียงจันทน์ด้วยพระองค์เอง หก การรวมพระราชอำนาจกษัตริย์เวียงจันทน์ของเจ้านครราชสีมา โดยนำนายกองข้าวสักเล่เข้าอุปัฏฐากพระธาตุพนม ซึ่งเป็นศูนย์กลางทางศาสนาของอาณาจักรจากการสนับสนุนของเจ้าเมืองกาฬสินธุ์ขัดต่อประเพณีพุทธศาสนาของบ้านเมือง เนื่องจากค่าเร่เหล่านี้ได้ถูกกำปนาไว้ไม่มีหัวเมืองใดสามารถแย่งชิงเป็นข้าของตนได้ และการสักเร่นี้ยังลามมาถึงประชาชนที่อาศัยอยู่บนภูเขาหรือไทยภูด้วย และมีข้อสังเกตของการพ่ายแพ้สงครามของเจ้าอนุวงศ์ว่า หนึ่ง ทัพลาวอาจมีแสนยานุภาพน้อยกว่าทัพสยามและทัพนครราชสีมา เมื่อตรวจสอบหลักฐานฝ่ายลาวกลับพบว่า นครราชสีมาด้อยกว่าลาวมาก แต่สยามมีแสนยานุภาพและยุทธวิธีมากกว่าลาว เนื่องจากอาวุธที่ทันสมัย สอง เจ้าอนุวงศ์ถูกทรยศโดยสมเด็จเจ้าอุปราชติสะพระราชอนุชาต่างมารดาของพระองค์ และถูกทรยศโดยเจ้าน้อยเมืองพวนแห่งอาณาจักรเชียงขวางราชบุตรเขยของพระองค์ สาม อาณาจักรลาวหลวงพระบางและล้านนาต่างเป็นเอกเทศ หรืออาจฝักใฝ่สยามจึงไม่ร่วมมือกับทัพลาว สี่ ทายาทบุตรหลานเจ้านายลาวบางกลุ่ม ซึ่งเป็นผู้นำท้องถิ่นขณะนั้นถูกเกณฑ์เข้าร่วมทัพสยามเพื่อต่อต้านอิทธิพลของเวียงจันทน์